เราต้องพอมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับประกันประมาณหนึ่ง
อืม
แล้วเราก็มาดูความต้องการของเราว่าจริงๆแล้วว่าสิ่งที่เขามาเสนอมันตรงกับ pain ของเราไหม
อืม
ถ้ามันตรงเราก็อาจจะต้องลองเปรียบเทียบนิดนึงว่าแบบมันมีของที่อื่นที่แบบให้ผลตอบแทนแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่าหรือแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าตัวแทนคนนี้เราไว้ใจได้เราก็สามารถที่จะเลือกซื้อกับเขาก็ได้หลักๆคือเราต้องรู้ตัวเองด้วยส่วนหนึ่งว่าเรามีความต้องการสิ่งนี้จริงหรือเปล่า
อืม อืม
เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่รู้อะไรเลยเขามาขายเราก็อาจจะซื้อไปโดยที่มันไม่ได้ตอบโจทย์ปัญหาของเราก็ได้ค่ะ
อืม ซึ่งถ้าเราไม่ต้องการเราปฏิเสธได้ลูกค้าควรจะปฏิเสธให้ชัดเจนไปเลย
ควรนะคะ
ควรใช่ไหม
ใช่
ควรพูดไปเลยไม่ต้องเกรงใจ
ในมุมเมย์ว่าไม่ต้องเกรงใจคือเราก็ต่างคนต่างเคลียร์กันตั้งแต่แรกแต่ก็เข้าใจความคนไทยทุกคนเป็นทั้งในมุมของลูกค้าแล้วก็ตัวแทนบางทีจะมีความแบบโอ๊ยเกรงใจไม่ซื้อเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เมย์ว่ามันเป็นเงินของเรา
อืม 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 อืม
มันคือสิ่งที่เราตัดสินใจซื้อจ่ายออกไป
อืม
เราควรจะต้องรู้ว่าเราซื้ออะไรและถ้ามันไม่ตอบโจทย์ก็เราสามารถที่จะมีสิทธิ์บอกว่าเราไม่เอาได้ค่ะ
อืม จริงๆการบอกว่าไม่เอาอาจจะทำให้เราเห็น ความชัดเจนของตัวแทนมากขึ้นก็ได้เนอะ
ก็ส่วนหนึ่งคิดว่านะคิดว่า
อืม ง่ายใช่ไหมถ้าแบบปฏิเสธหรืออะไรอาจจะทำให้เห็นภาพว่าเขาเคลียร์กับเรายังไงชัดเจนกันยังไงเนาะโอเค
ค่ะ
ฮะ